สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิว camper van ของพวกเรานะคะ พวกเรา DIY กันเองในงบที่จำกัดเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆค่ะ ความต้องการของบ้านเรานะคะ คือขับไปนั่งปิกนิก นั่งทำงานในบรรยากาศสวยๆ แล้วก็นอนได้สบายๆ ในกรณีที่เราไม่ได้กางเต็นท์ โดยเราอยากให้ในพื้นที่รถตู้ของเรานะคะ ไม่อึดอัด ก็เลยดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่ง2อัน แล้วก็มีเตียงสไลด์ออกมา แล้วก็ทำเป็นที่นอนตอนกลางคืนได้ แล้วก็มีโต๊ะตรงกลางได้ค่ะ วิธีใช้นะคะ เราก็ถอดออกมาได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บขามัน เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นวัสดุเบาๆ เราทำตัวที่นั่งแล้วก็เป็นเตียงเนี่ยสูงหน่อย เพราะว่าข้างล่างเราจะได้วางของ ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหาร เพราะว่าเราทำ IG เกี่ยวกับอาหารเนาะ เราก็จะต้องมีงานรีวิวเยอะแยะ แล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ครัวในรถด้วย แล้วก็เป็นชุดเครื่องนอน อีกด้านหนึ่งก็ใส่พวก tarp พวกเต็นท์ แล้วก็พวกเก้าอี้โต๊ะ เอาไว้ไปปิกนิก แล้วก็เตียงสไลด์ออกมาแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ปูที่นอนเสร็จแล้วนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ สามารถนอนได้2คนสบายๆเลย ส่วนมากเราซื้อที่ร้าน 60 บาทค่ะ มาถักเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มความ cozy ส่วนตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะมีผ้าแบบนี้ปิดรอบคันค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายนะคะ camper van ของเรา เราซื้อเบาะมา 2,700 3 ชุดนะคะ แล้วก็ไม้ประมาณ 800 บาท โต๊ะชุดนี้นะคะ ประมาณ 3,000 บาทค่ะ แล้ววันนี้เราก็ลองขับออกมากินข้าวนอกบ้านกันค่ะ ก็อยู่แถวๆบ้าน บ้านเรามันก็เป็นท้องนาเนาะ ลำลูกกาคลองแปด ก็บรรยากาศดีวันนี้อากาศดีค่ะ